ฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษชอบและไม่ชอบ คลิปนี้จะเป็น day 25 นะคะ Likes and dislike วันนี้เราฝึกพูดคำว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรคะง่ายมาก ถ้าชอบใช้ I like. I like แปลว่าฉันชอบ ถ้าไม่ชอบใช้ I don't like. I don't like ฉันไม่ชอบ มาฝึกพูดประโยคที่ชอบกันค่ะ I like ตัวอย่างค่ะ I like music. I like music. ฉันชอบดนตรี I like dogs. I like dogs. ฉันชอบสุนัข I like reading. I like reading. ฉันชอบอ่านหนังสือ อย่าลืมถ้าชอบอะไรใช้ I like แล้วก็พูดสิ่งที่ชอบตามข้างหลังคำว่า like นะคะ ถ้าไม่ชอบใช้ I don't like. I don't like ฉันไม่ชอบ ตัวอย่างเช่น I don't like coffee. ฉันไม่ชอบกาแฟ I don't like spicy food. ฉันไม่ชอบอาหารเผ็ด ลองฝึกพูดนะคะ พูดสิ่งที่ชอบมาสองอย่าง ขึ้นต้นว่าฉันชอบใช้ I like. I like ฉันชอบ พูดสิ่งที่ไม่ชอบมาหนึ่งอย่างใช้ I don't like ฉันไม่ชอบ จุดๆๆนะคะ เติมสิ่งที่ไม่ชอบข้างหลังลงไปค่ะ I don't like ตัวอย่างบทสนทนา A. What do you like? What do you like? แปลว่าคุณชอบอะไร B ตอบ I like music. I like music. ฉันชอบดนตรี ลองเอาไปฝึกพูดดูนะคะ ชอบหรือไม่ชอบอะไรเป็นภาษาอังกฤษ พูดออกมา